สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะตำลาวกันครับพี่น้อง คลิปนี้จะเป็นตำลาวพ่อชนินเด้อครับผมครับตำลาวพ่อชนิน เมื่อว่าหันก็เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ เด่น1 2 3ครับ ประกบ6 7 9 0ครับพี่น้อง เต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างพ่อ หมดว่าหัน เข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะครับ เอา เลขล่างกับเขาด้วยครับผม71นี่แหละครับผมชุดเต็ม9คู่ อย่าเผลอครับพี่น้องว่าหันเพิ่นว่า6กับ7ชนครับผมชนมาเด้อครับพี่น้องเนาะชนมางวดนี้ เอา ตำเล่าต่อครับผม27พฤศจิกายน67ไปรับชมรับฟังน้ำกันเป็นแนวทางครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับ ตำเล่าพ่อชนินนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางตำเล่ากับพ่อชนินกับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับผม ครับ งวดที่แล้วก็ มาทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อ
โอ้มาจนได้นะครับ
มาจนได้ครับผมมาจนได้ครับ
โอ้ มันหลุดมาหลายงวดแล้วนะครับ
ครับ
ครับปกติมันจะไม่หลุดเยอะขนาดนี้ครับ ครับมันก็ มันมาแต่ว่ามัน มาตัว ที่เราไม่ประสงค์ที่จะให้มานะครับ
ใช่ใช่ต้องมา37นี่มาเนี่ยโอ้เฮเต็มเลยพ่อ เสียดาย
ครับ
37
เสียดายนะครับไปเน้นผิดตัวนะครับเพราะว่ามันตัดออกมาแล้วมันเหลืออยู่37นะครับ
ครับ
ครับมันก็น่าเสียดายนะครับ
งวดที่แล้วนี่ สูตรสาวนี่มันชนเด่น6กับ7หรือเปล่า
ครับใช่ครับ
พอดีเลย
ชนเด่น6กับ7นะครับ ผมถึงบอกว่าไอ้ที่ว่าผมให้ล็อก3ไปนะมันคือผมให้ FC ที่มันเหลือล็อก3ล็อกเดียวนะครับ
ครับ
ครับผมคิดว่า FC ก็น่าจะถูกนะครับที่ว่าขอล็อก3มานะว่าเพราะว่าเขาจะติดตามตลอดนะครับ
เขาน่าจะไปดูล็อก6กับล็อก7ใช่ไหมพ่อ
ผม ครับใช่ครับเพราะว่าผม
น่าจะไปดูล็อก6
ให้เน้นไปที่6กับ7นะครับ
ครับ
ครับเขาก็น่าจะได้นะครับโต๊ดนะครับ
<laughs> ครับ
โอ้ที่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ครับ
ไอ้เวลาไม่มานี่โหเงียบไปเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับไม่เป็นไรครับแต่ก็น่าจะสมหวังกันนะครับ FC นะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวงวดนี้ก็ น่ามันก็น่าจะเดินอีกนะงวดนี้
ครับพ่อเอาก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับ อย่างเลขล่างเหมือนกันครับเลขล่างนี้ก็เดินดีนะครับ
ครับผม
ครับ FC ก็น่าจะประกบเองได้นะครับ FC นะครับ
ครับ
ครับ ก็น่าจะสมหวังเลขล่างด้วยนะครับ
วางไว้งี้นะพ่อครับผม10ล่างหน่วยล่างครับผม
ครับใช่ครับเพราะว่า
ให้ FC ดึงเด่นเอาครับ
ครับใช่ครับก็หาตัวเด่นมาดึงปกติไอ้ตัวเด่นเนี่ยมันก็จะ ส่วนมากมันจะมาเด่นที่ผมให้ไว้นะครับ
ครับผม
ครับอย่างงวดที่แล้วมันเด่น6กับ7ไอ้เลขล่างมันก็เราก็ไปดูล็อก6ล็อก7มันก็มีล็อก7นะครับ71นะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยว งวดนี้เลยนะครับ
ครับพ่อเริ่มเลย
ครับ ตัวเด่นก็6790ครับ
6 7 9 0
ครับตัวประกอบก็1 2 3นะครับ
1 2 3
ครับเพราะว่ามันก็งวดนี้ก็เลขเดิมนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าที่ผมกลับ6790ขึ้นไปนี้ผม คือผมจะใช้เป็นหลักสิบนะครับ
ครับผม
ครับงวดที่แล้วนี่มัน หลักสิบนี่มัน หลุดนะครับ
ครับ
มันเข้าอยู่แต่หลักสิบแต่ว่า อ๋อมันหลุดนะครับผมเพราะว่าผมกลับเลขนะครับ
ครับผมมันสลับกัน
ใช่ใช่ครับแต่ที่จริงแล้วนะสูตรหลักสิบบนนะมันเข้าครับ มันเข้าอยู่ที่6นะครับสูตรหลักสิบบน แต่ว่า
ครับผม
ไอ้หลักหน่วยนะมันหลุดนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวประกบเลยนะครับ
ครับพ่อ
ครับ91 92 93
91 92 93
01 02 03
01 02 03
94 04 06ครับ
94 04 06
ครับงวดนี้ชนเด่นสูตร2ชนเด่นนะครับได้9กับ0
ครับผม
ครับที่เนี่ยไอ้สูตร3มันได้0กับ1ครับ
ครับ
ได้0กับ1ผมขอเน้นไปที่เลข0นะครับ
ครับผม
ครับ เน้นไปที่เลข0มันก็จะมี01 02 03 04 06นะครับ
01 02 03 04 06ครับเน้นไปที่0ครับผม
ครับเพราะว่าสูตร3มันได้0กับ1นะครับ
ครับ
ครับ วันนี้ งวดนี้3ตัวยังไม่จับให้นะครับเพราะว่ามันจับไม่ค่อยถูกนะครับ
ครับพ่อ
ก็ครับก็ไปดูที่ชุดเต็มนะครับไอ้3ตัวโต๊ดนะครับ
ชุดเต็มให้แนะนำให้ไปดูตัวไหนพ่อ
ท
90ใช่ไหมพ่อ
ี่ผม ครับผมเน้นไปที่เลข0นะครับแต่ว่าไอ้ที่ขีดเส้นใต้นั้นหมายถึงว่า
ครับ
ผมใช้แต้ม3ตัวดึงออกมานะครับ
ครับ
ครับงวดที่แล้วก็แต้ม3ตัวของผมมันก็เข้าครับงวดที่แล้วผมก็พอได้นะครับ
ครับพ่อ
งวดที่แล้วเนี่ยครับ ครับแต้ม3ตัวแต้ม3ตัวของผมมันงวดเนี่ย มันได้2 3 4 5 6 7นะครับแต้ม3ตัว
ครับ
ครับผมก็เอาไอ้2 3 4 5 6 7เนี่ยดึงชุดโต๊ดออกมานะครับ
ครับผม
ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ
ครับ
ครับส่วน10ล่างก็109
109
234ครับ
234
ครับหน่วยล่าง2 3 4
หน่วยล่าง234
5 6 7ครับ
567
ครับ
ครับผม
มันก็จะมีวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ผมจะเน้น0นะครับก็มันก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือเอาไอ้หน่วยล่างหรือหลักร้อยนะครับ
ครับ
มาจับไอ้เลข0ของผมนะครับ FC เขาทำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แต้มตัดออกมานะครับ
หน่วยล่างเป็นหลักร้อยครับผม
ครับใช่ครับเพราะว่ามันก็เดินดีนะครับช่วงนี้เดินดีอยู่ครับ
ครับ
ไม่น่ารอดนะครับวันนี้
โอ้ขอให้มาครับผมศูนย์มานี่ก็เฮแล้วพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
ศูนย์มาก็
สูตรสามนี่ก็เดินดีนะครับ5 งวด6 งวดแล้วครับ
สูตรสามนี่ตัวไหนนะพ่อ
0 กับ 1นะครับสูตร3
ได้0กับ1ครับ
ครับมันไปชนที่0นะครับ
ครับ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับผม ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ ครับ นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อวันนี้ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เกาะติดไว้ครับพี่น้องเนาะตำลาวพ่อชนินครับ วันนี้เด่น6 7 9 0ครับผม ขีดเส้นใต้ที่9กับ0ครับพี่น้องเนาะประกบ1 2 3ครับ9คู่เด้อครับพี่น้องมี91 92 93 01 02 03 94 04 06ครับ เน้นไปที่หลัก0ครับผม01 02 03 04และ06ครับ เลข 3 ตัวตรงโต๊ด เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะไปค้นให้พี่น้องเอฟซีครับผม ที่เป็นหลักศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ที่พ่อเคยส่งให้ครับ 10 ล่าง 1 0 9 2 3 4 หน่วยล่าง 2 3 4 5 6 7 ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ตำลาวครับผม 27 พฤศจิกายน 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ